คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นไม่ได้กว่าคำถามแรกแมวสะอึกกับเลอได้ไหมคะหนูเคยถามแล้วแต่พี่ยังไม่ตอบค่ะแมวก็มีการสะอึกกับเลอเหมือนกันนะเป็นเรื่องปกติเลยถ้าแมวจะเป็นตำรวจนี่ได้ไหมคะถามเฉยๆนะคะจริงๆแล้วตามสถานที่หน่วยงานบางแห่งถึงขั้นแต่งตั้งแมวให้เป็นเจ้าหน้าที่ในนั้นกันเลยทีเดียวนะเช่นในสถานีรถไฟดับเพลิงหรือสถานีตำรวจแต่ให้ไปวิ่งไล่จับโจรคงไม่ได้หรอกนะพี่เส้าคะทำไมแมวหนูชอบนอนบนหัวเตียงอะคะปลอตอบหน่อยค่ะอยากรู้รักทุกคนที่อยู่ในช่องหัวเตียงเนี่ยเป็นอะไรที่อุ่นที่สุดรองจากใต้ผ้าห่มเลยรู้ไหมพวกพี่ชอบนะผมติดตามพี่มา3 ปีแล้วไม่เคยเบื่อเลยขอบคุณมากเลยนะครับติดตามกันอย่างนี้ไปตลอดเลยนะพี่เส้าครับที่บ้านผมส่วนใหญ่ตาและยายเป็นคนให้อาหารแมวเขาชอบให้ปลาทูและปลาทอดกับแมวซึ่งผมบอกว่าแมวกินบ่อยไปแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพแมวแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดควรทำไงดีปลอยาวมากโทษนะรักช่องนี้ลองอธิบายให้คุณตาและคุณยายดูว่าแมวกินเค็มมากๆอาจจะเป็นโรคไตได้อาหารเม็ดมีสารอาหารครบถ้วนที่สำคัญคือประหยัดกว่ากันมากๆเลยนะพี่เส้าคะแมวหนูตอนทำหมันคุณหมอโกนขนให้แต่พอขนที่ขึ้นใหม่มันเป็นสีขาวอะค่ะทำไมถึงเป็นสีขาวคะปลอแมวหนูสีดำมีน้ำตาลแซมนิดๆปลอสองยาวหน่อยนะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะเจ้าหยงตอนเป็นเชื้อราพอหายแล้วงอกมาใหม่ปรากฏว่าขนเป็นสีขาวจั๊วดูสะอาดมากเลยพี่ก็งงเหมือนกันนะทำไมลูกหมาของผมต้องกัดรองเท้าด้วยครับของ200ซับนะครับลูกหมาลูกแมวอยู่ในวัยกำลังซนก็หาอะไรกัดแทะไปเรื่อยแหละทางที่ดีลองซื้อของเล่นสำหรับหมาหรือขนมบางชนิดที่ผลิตมาให้ลูกหมาแทะเล่นจะดีกว่านะทำไมแมวตอนเด็กๆมันเหมือนจะกินอะไรก็ได้ให้ขนมปังก็กินพอโตมาเลือกกินจังปอลอยาวหน่อย ตอนเด็กที่เขากินขนมปังเพราะไม่มีอะไรจะกินหรือเปล่าน้องเวลาหิวอะไรก็กินได้หมดแหละทางที่ดีควรให้อาหารที่เหมาะสมกับวัยแมวจะดีที่สุดนะจ๊ะทำไมบางคนถึงเลี้ยงแมวแบบระบบเปิดแล้วหมอฟูไม่ทำแล้วเหรอเป็ดป่าจะทำไม่บางคนที่เลี้ยงระบบเปิดคงเพราะมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างซึ่งพี่ก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้แต่ที่แน่ๆแมวอาจจะเสี่ยงต่ออันตรายหลายอย่างจากข้างนอกบ้านหมอฟูเร็วๆนี้ส่วนเป็ดป่าก็เร็วๆนี้อีกเช่นกันนะติดตามกันด้วยนะครับตากล้องเริ่มเลี้ยงพี่เส้าตอนไหนอะคะตอนนี้หนูอยู่ปี 4อยากเลี้ยงมากปอลอตอบหน่อยนะตากล้องเริ่มเลี้ยงพี่ตอนเรียนมหาลัยปี 2นี่ก็ผ่านมา12 ปีแล้วไวเหมือนกันนะถามหน่อยคะตกลงขนแมวเข้าจมูกได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้แล้วทำไมคนแพ้ขนแมวถึงจามตอนเล่นกับแมวอะปอลอรักทุกคนในช่องนี้ขนแมวอาจจะเกาะติดที่รูจมูกได้แต่ไม่สามารถเข้าไปในร่างกายได้ที่เขาแพ้ขนแมวจริงๆแล้วเขาแพ้น้ำลายแมวที่ติดตามขนแมวนะไม่ใช่แพ้ขนแมวเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าแมวที่ทำหมันแล้วเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเรื่องเพศเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวผู้ต่อให้ทำหมันแล้วก็ยังสังเกตเห็นไข่ได้อยู่หน่อยๆนะหรือถ้าเกิดจะให้ชัวร์จริงๆพี่แนะนำให้คุณหมอดูจะชัวร์ที่สุดนะแมวไม่เข้ากระบะทรายเลยค่ะพี่เส้ามันดูกลัวทรายทำตามวิธีในเน็ตแล้วไม่ยอมเลยทำไงดีคะพี่เส้า บางทีเราต้องฝึกเขาตั้งแต่เด็กๆนะถ้าแมวยังอายุน้อยๆก็อุ้มเขาเข้ากระบะทรายบ่อยๆยิ่งตอนกำลังจะเบ่งก็อุ้มเข้าไปเลยเดี๋ยวก็ชินเองแมวหนูมันชอบชี้ใส่ที่แปลกๆค่ะมันเป็นอะไรค่ะต้องเอาไปหาหมอไหมค่ะปอลอรักครอบครัวในช่องนี้ค่ะตอบกล้วยนะคะน้องหมายถึงขี้หรือเปล่าพี่แนะนำให้ซื้อกระบะทรายและอุ้มเขาเข้ากระบะทรายแบบข้อเมื่อกี้บ่อยๆดูนะพี่เศร้าเคยกินจิ้งจกไหมคะตอนกินนิ่มๆเหมือนยางหรือเปล่าจิ้งจกมีเลือดไหมคะพี่เคยกัดจิ้งจกตามสัญชาตญาณแต่ไม่ได้กินลงท้องหรอกนะก็นิ่มๆไม่เหนียวเท่าไหร่จิ้งจกก็มีเลือดมีเนื้อมีจิตใจเหมือนกันนะทำยังไงให้แมวเล่นมือถือเป็นครับมันจะมีแอปเอาไว้สำหรับแมวเล่นนะพวกเกมตะปบหรือล่อแมวให้เล่นลองโหลดมาดูรับรองแมวเล่นมือถือแน่ๆพี่เศร้าชอบขนมแมวเลียเชารสไหนมากที่สุดครับเอาจริงๆพี่ชอบทุกรสเลยนะถ้าเกิดเป็นของเชาอะต้นไผ่เงินช่วยอะไรบ้างและควรเริ่มกินอายุกี่ปีครับเม้นแรกจ้าต้นไผ่เงินเวลาพี่กินจะช่วยทำให้อ้วกก้อนขนออกมาสบายพุงมากขึ้นส่วนอายุ1 ปีขึ้นไปพี่ว่าก็น่าจะกินได้แล้วมั้งแต่อย่าให้กินเยอะจนเกินไปล่ะแมวผมมันเก่งมากอ่ะมันนอนมา7 เดือนแล้วเก่งจ้าๆเดี๋ยวเดี๋ยว 7 เดือนน้องแน่ใจนะว่าแมวน้องยังหายใจอยู่นั่นน่ะไปเช็คด่วนเลยไม่มีเงินสมัครสมาชิกจะได้ดูไลฟ์พี่เศร้าไหมคะได้ดูแน่นอนครับสำหรับคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกทุกอย่างระหว่างเราก็ยังเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมคือเม้นคุยในไลฟ์ไม่ได้เฉยๆ ก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เศร้าตอบเม้นด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ